โอเคก็สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม BungAom คนดีคนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว mod S2 ของช่างเมนะครับผมเป็น mod รถบัสเนาะ อ่ะก่อนอื่นนะครับผมทุกคนต้องเข้าดิสนี้ครับผมX Cloud เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผม ตอนคุณเข้ามานะครับผมจะสามารถดูได้เลยครับผมอันนี้ก็เป็น ผมอ่ะ อันนี้ เจเตอร์หรือเปล่าเจเตอร์เจต้าช่างเถอะแล้วก็อันนี้สแตมป์นะครับผม อันนี้จะเป็น เสียงเครื่องครับผมแบบเสียงเครื่อง Scania ราคา380นะครับตรงนี้ จะเป็นอันนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นของ S2 ป่ะ ไม่รู้ตัวอื่นใช้ได้ไหมแต่นี้ผมรู้แค่ว่าอันนี้คือ S2 โอเคต่อไป สิ่งที่เราจะพามาดูครับผมตรงนี้ครับผมคือตรงนี้ store ครับผมตรงนี้จะมี2คันนะจะมี Super S กับ S2 ซึ่ง S2 จะอยู่บนนี้ครับผม S2 ที่ทุกคนจะซื้อได้นะครับผมจะมี S2 ธรรมดากับ S2 Plus นะครับผม ซึ่งผมแนะนำให้ซื้อทั้ง2ตัวนะครับผมถ้าใครจะเล่นนะครับผมก็เริ่มจาก Scania S2 นะครับผมสิ่งที่มีก็ ท้าย1หน้า1 skin 3ประตูเปิดได้นะครับผมประตูเปิดปิดได้ประตู ปุ่มกระจกเดิมได้เลยนะครับผมบังแดดสกินกระจก blah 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 ไฟสปอร์ตลงสปอร์ตไลท์ท่อน้ำแอร์หลังอะไรแบบนี้ ก็จะมีพัดลมหมุนด้วยนะครับผมพัดลมเครื่องหมุนผมไม่รู้เป็นของตัวพัดหรือตัวธรรมดาเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอีกทีนะครับซึ่งตัวธรรมดาเริ่มต้นที่500 บาทครับสามารถสั่งซื้อได้ผ่าน ticket เลยนะครับ ต่อมา Scania S2 2.2 plus นะครับตัว plus นะตัว plus นี้ผมแนะนำให้ซื้อนะครับผมคือ400 บาทนะครับผมก็จะรวมทั้งหมดก็ประมาณ900เนาะ ก็เพิ่มท้ายรถมาอีกหนึ่งนะผม skin อีก5นะครับผมลำโพงบนล่างเสาธงหลัง blah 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 กันไปนะครับผม นี่ครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมาหมดแล้วครับผมหรือใครอยากจะได้พวงมาลัยแบบสมจริงก็นี่นะครับผม นี่ก็จะมีS2 อะไรแบบเนี้ย Super S เนี่ย Super S นี่นะครับผม วิธีซื้อครับผมมาที่ห้อง ticket ด้านล่างนะครับ ticket ตรงนี้นะครับผมเปิด ticket แล้วก็ ติดต่อซื้อได้เลยผมว่าจะซื้อตัวไหนนะครับผมหรือว่าจะซื้อตัวท็อปไปเลยเดี๋ยวผมจะซื้อรีวิวอีกทีนะครับผมตัวนี้นะครับตัวท็อป ตัวธรรมดา 1,500 ตัวพัด500นะครับผม โอเคเนาะ โอเคครับผมพอซื้อเสร็จนะครับอมตามเสร็จนะครับเราเขาให้ยศสักครู่ครับเราก็จะโหลดผมแนะนำวิธีโหลดนะครับอย่าไปเลื่อนบนนะดูข้างบนครับเลื่อนแค่ตัวล่างครับ ตัวล่างนะครับตัวล่างสุดนะนี่อันนี้ 1.4 ดูเวอร์ชันด้วยก็ดีนะผมอันนี้1. อันนี้ น่าจะเป็นตัวเสริมอันนี้ตัวหลักอันนี้ตัวเสริมมั้งนะผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ชำนาญเรื่องนี้ โอเค โหลดมาแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวพัดนะตัวพัดก็จะผมแนะนำให้โหลด เวอร์ชันเดียวกัน น่าจะมีประมาณ2ตัวนะไม่รู้ไม่แน่ใจ พอโหลดมาเราก็ เปิดไฟล์ขึ้นมาครับสำหรับใครที่ลง mod Euro Truck ไม่เป็นนะผมเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เกิดไปที่ Document นะครับผมนี่ครับจะมีตรงนี้เลย Euro Truck แล้วก็ mod ใส่ไปได้เลยครับผมอันนี้ mod ผมเยอะหน่อยเนาะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับผมต่อไปเข้าในเกมกันเลย เข้าในเกมกันเลยเนาะ โอเคเนาะ มาตอนนี้เข้าเกมมาแล้วนะครับ รอมันแป๊บหนึ่งมันอาจจะมีค้างมี lag ตาม step สูตรเดิมอีหลอบเดิมของมันเนาะ อันนี้ คือของผมมันจะแบบชอบ lag ๆชอบค้างๆตอนเข้าอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เจ็บเจ็บเจ็บโอเคเข้ามานะครับผมเข้ามาที่ mod ก่อนนะครับผม อ๋อนี่คือเรียง mod ผมนะคือทุกคนจะต้องมี สามตัวนี้ครับวิธีดูเวอร์ชันนะครับกดตัว i นะครับอันนี้คือเวอร์ชัน1.1 นะครับอันนี้เวอร์ชัน1.4 นะ activate แล้วนะ ของผมจะมีตัวนี้ครับ Scania S2 เรียงตามผมก็ได้นะครับ Scania S2 S2 Plus S2 Skin Edit นะครับ แล้วก็ S2 X Crown นะครับผมประมาณนี้เนาะ อันนี้น่าจะมาด้วยกันถ้าจำไม่ผิด อันนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ผมแนะนำให้ลง no dead end แล้วก็ no damage แล้วก็ LS View Pack นะครับผม ผมยังไม่มีแจกหรอกนะ mod อันนี้ผมได้มาจากอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไปต่อไป เข้ามาในเกมนะครับผม ถ้าไม่ผมจะมีรถอยู่แล้วนะ ผมก็เล่นอยู่นะวันนี้ เป็น รถของช่างเหมนะครับผมเป็นช่างเหม นี่คือรถที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันนะผมแต่งมั่วตอนนี้ผมยังไม่มีเงินทำ skin นะผม เข้ามาตรงนี้ครับผมเข้ามาตรง truck dealer นะครับผมกดตรงservice นะครับ service ตรงนี้เป็นรูปมือหรือบัตรเครดิตนะแล้วก็ truck dealer นะครับผม เข้ามาแล้วก็ access mod dealer นะครับก็คือรถ mod นะครับนี่ครับรถ mod ซึ่งนี่ครับเดี๋ยวผมจะ custom ให้ดูเลย เดี๋ยวออกก่อน โอเคเนาะพอเข้ามานะครับผมรถหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมตอนนี้ยังไม่มีอะไร มาด้านแรกก่อนครับด้านแรกคือเลือก skin รถนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเลือก skin รถมั้งนะไม่รู้มันไม่เปลี่ยนให้ผมอ่ะ โอเคไปต่อไปอันนี้จะเป็นแชสซีนะครับผม ช่างเถอะอันนี้จะเป็นเขียนเครื่องของผมมี V8 แต่มันไม่มีเสียงอันนี้ไม่รู้เป็นไร อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบเร็วไฟเลี้ยวแบบช้านะครับผม ต่อมาอันนี้คือ skin ภายนอกเหมือนกันน่าจะเป็นอันนี้มั้งที่เป็นตัวหลัก นี่ครับจะใส่เป็นตัวนี้เนาะ ต่อมาก็ Access Order นะครับอันนี้ไม่รู้ช่างมันเถอะตอนนี้เป็นชุดแต่งครับชุดแต่งตามจุดเลยนะครับเห็นจุดตรงไหนก็เลยชุดแต่งตรงนั้นครับผมนี่ครับโอเค ชุดแต่งเริ่มจากบาร์ล่างนะบาร์ล่างจะมี2แบบครับผม จะมีตัวแบบว่ามีอันนี้ผ้าใช่ไหมผ้าคลุมกันฝนนะแล้วก็ใส่ราวแต่งได้เลยนะครับผม ก็จะมีราวแต่งให้ได้เลยนะครับ โอเคเนาะผมจะใส่ไว้ก่อนแต่ผมไม่ได้เล่นคันนี้นะ อันนี้จะเป็นหน้ารถนะผมหน้ารถจะมี4แบบนะจะมี แบบ1ครับแบบ1แบบสปอร์ตแบบ2แบบอันนี้แบบ Scania ไม่รู้ผมรู้ผมไม่รู้ผมไม่คุ้นหน้านี้ อันนี้จะเป็นแบบ น่าจะไม่ Scania ก็วอลโว่เนี่ยผมไม่แน่ใจส่วนอันนี้น่าจะ Scania เหมือนกันนะอันนี้เป็นอันใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาเลยนะครับผมต่อมาลำโพงจะมี2แบบนะตอนนี้มีแค่2แบบนะครับผม เป็นไฟสีน้ำเงินทั้งคู่เนาะ นี่นะครับตัวนี้ ตรงนี้จะเป็น บาร์ไฟนะครับบาร์ไฟจะมีบาร์บนบาร์ล่างถ้าใครกลัวมองไม่เห็นผมเอาบาร์บนดีกว่าเนาะกับบาร์ล่างก็ใส่ไฟได้เลยครับผมแบบนี้ เนาะ ต่อมาตรงนี้จะเป็น ป้ายพวก น่าจะพรบแล้วพวกนี้นะ เป็นป้ายเสริมสามารถสั่งทำ skin ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามีร้านไหนทำบ้าง นี่ครับจะเป็นบาร์ต่อมานะครับต่อมาจะเป็นบาร์อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น บาร์เหมือนกันบาร์ล่างครับบาร์ล่างอันนี้บาร์บนนะครับบาร์บนนะบาร์บนมี แบบอันบาร์พวกนี้จะมีแบบว่ายืดตรงนี้ให้ใส่พวก แตรอะไรพวกนี้ได้ครับผมไม่รู้แตรที่ใช้ได้จริงไหมไม่แน่ใจจะใส่ตัวนี้แล้วกันเนาะ ต่อมาตัวนี้จะเป็น ลำโพงแล้วก็บังฝุ่นนะครับผมน่าไม่ใช่น่าจะบังฝนหรือบังฝุ่นเนี่ยไม่แน่ใจ ไม่ใช่ชำนาญเรื่องรถบัสขนาดนั้นอันนี้จะมีแบบว่าตัวนี้บังครับผมแล้วก็ ลำโพงแบบตัวเดียวนะตัวเดียวแล้วก็ใส่ตรงนี้เสริมได้นะครับผมเป็นสปอตไลท์ หรือไม่ก็ใส่ตัวนี้ผมเป็นตัวเบิ่มๆเลยไม่ใส่แล้วกันเนาะ ต่อมาตรงนี้ให้ดูลักษณะนะครับตัวนี้จะเป็น ลำโพงบนครับสมมุติคุณใส่ตัวนี้แต่แบบอยากใส่แยกอะสมมติอยากใส่แยกนะไอ้ตัวนี้แล้วก็ดูตัวนี้ลักษณะมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูอ่ะลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอาออกเห็นไหมมันไม่เหมือนกันอันนี้มันจะเล็กกว่าเมื่อกี้ โอเคต่อมา อันนี้จะเป็นบาร์ข้างนอกนะเป็นส่วนเสริมเอาไว้แต่งข้างนอกนะครับผมแต่งข้างนอกรถนะ อันนี้ช่างมัน อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นบาร์เหมือนกันครับบาร์นี่เห็นไหมจะเป็นบาร์แบบนี้จะมีบาร์แบบบาร์แต่งเองได้กับบาร์ไฟคุมมาให้นะครับผมเหมือนกันกับอันล่างเลย ต่อมาขยับมาที่ ด้านในรถกันบ้างตรงนี้จะมี สติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ที่เรืองแสงได้ครับตรงนี้เท่าที่ผมมีตอนนี้จะมีแค่ของอรชรนะครับผม อรชรทัวร์นะครับผม ต่อมาจะเป็นตรงนี้จะมีอันเดียวครับผมก็คือบาร์ครับผมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้บางคนก็ใส่บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบผมชอบนะครับผม อันนี้จะเป็นผ้าม่านนะครับผมหรือใครจะไม่ใส่โชว์โล่งๆอันนี้ก็เลยก็ได้สวยๆเหมือนกันสวยอีกแบบแต่ส่วนใหญ่เขาก็ใส่กันนะ โอเคต่อไปหลังคาครับผมหลังคาก็มีแค่เดียวนะครับสปอยเลอร์นะครับผม อันนี้ประตู ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ลงล้อครับจะมี2แบบนะครับจะมีแบบนี้ แบบว่าเห็นเยอะกับเห็นน้อยกับเห็นเยอะนะครับผมไม่แน่ใจอันนี้ต่างกันยังไงนะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ลายรอบรถนะครับจะมีอันนี้ครับ ของอรชรจะเป็นป้ายเรืองแสงกันครับอรชรไม่แน่เรืองแสงไหมจำไม่ได้ แต่ตัวนี้ตัวที่5จะเป็นของน้องหนึ่งน้ำมนต์นะครับผมใส่นี้แล้วกันใส่ไปก่อน ค่อยว่ากันอีกที ต่อมา ล่างครับจะมีเป็นไฟท้ายนะไฟทองรถนะครับจะมีสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงสีเหลืองตอนนี้มีแค่4สี อันนี้มีแค่4สีนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ บังฝุ่นมีแค่แบบเดียวครับตรงนี้ก็เป็นล้อบลาบลาบลาว่ากันไปนะครับ ต่อมาด้านหลังรถนะครับผม ตรงนี้สามารถออกแบบสติกเกอร์ใส่ได้ตอนนี้จะเป็น นี่ครับจะเป็นตัวนี้ตรงนี้นะมุมนี้จะเป็นมุมเดียวกันหมดเลยนะครับผม ต่อมาตัวนี้จะเป็น บาร์ก็ได้หรือแบบนี้ก็ได้หรือแบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคผมไม่ใส่ผมไม่ชอบอันนี้จะเป็นพัดลมที่หมุนได้ผมบอกนะ นี่จะเป็นพวกไฟ เวลาเบรกไฟเบรกจะเป็นไฟกระพริบ อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้เป็นไฟท้ายไฟท้ายมีแบบ แบบว่าสุดเท่กับ สมัยใหม่นะครับผมชอบสุดเท่มากกว่า ข้างในจะเป็นไฟเครื่องกับไฟเครื่องยนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมแนะนำ ไม่แนะนำดีกว่าผมไม่รู้ผมชอบสีน้ำเงินอ่ะผมชอบสีน้ำเงิน อันนี้จะเป็น สติกเกอร์นอกนะครับผมสติกเกอร์นอกแล้วก็ป้ายนอก อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ที่ไม่รู้ทำงานได้จริงไหมไม่แน่ใจไม่ได้สังเกตเยอะขนาดนั้น อันนี้จะเป็นบาร์ครับผมเป็นป้ายทะเบียนใส่ป้ายทะเบียนได้นะครับเป็นของใหม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นบาร์เสาธงครับผม อันนี้ของแต่งไม่ได้เยอะเหมือนคันแพงครับผม แต่ว่าถามว่าเล่นแก้ขัดได้ไหมสนุกเลยครับคันนี้ อันนี้จะเป็น เมื่อกี้ที่ผมกดเมื่อกี้จะเป็นท่อครับจะมีท่อแบบเป่าไดแล้วก็ ไม่มีท่อนะครับผมแล้วก็ มีท่อแบบท่อทั่วไปแต่ท่อทั่วไปแล้วกันแล้วก็ข้างในตรงนี้จะเป็นของล่องหนอันนี้ก็คือ สายเอาไว้กันมอไซค์เข้าใกล้นะครับผม ตามนี้แล้วเนาะ นี่จะเป็นบาร์เหมือนกันนะครับผม โอเค ต่อไปภายในรถครับผมภายในรถก็ปรับแต่งพวงมาลัยได้แต่ว่าไม่สามารถปรับได้เพราะไม่มี mod นะครับผม นี่ก็จะแต่งไฟได้ข้างอันนี้ก็จะ แต่งได้ประมาณนี้ครับภายในก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูรถจริงกันเลยดีกว่า โอเคช่างมันเถอะเนาะ โอเคไปรถจริงของเรากันดีกว่า รถจริงผมไม่แน่ผมวิ่งไว้ขนาดไหนแล้วนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ผมจอดอยู่บนเขาอย่างนี้นะครับผมนี่ครับผมหน้าตารถจริงผมแต่งไฟเป็นไฟธงชาติไทยนะครับแล้วก็ ไฟกระพริบตัวนี้จะเป็นไฟน้ำเงินแดงครับเป็นไฟฉุกเฉินในตัวเลยก็ได้ไฟกระพริบแบบนี้นะครับผม โอเคเนาะ เปิดประตูได้ครับผมตั้งเป็นตัว V เอ๊ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน ผมตั้งเป็นตัว Z กับตัว C นะเป็นตัวเปิดประตูนะครับผม ตามนี้เนาะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกดเลข0นะครับผมใครที่ยังไม่เคยปรับเดี๋ยวไปดูใน YouTube ได้เลยครับผม นี่ครับภายใน นี่ครับช่างหมีครับบัสเซอร์วิสนะครับผม เจเตอร์เจต้าเจเตอร์อะไรทุกอย่างนะครับผม อันนี้ SD Bus Design and Service จำกัดนะครับผม ในนี้จะมีพวก ไมลอย ไปเชิญกันไมลอยนะครับผมนี่จะมีตุ๊กตานะครับมีโมเดลติดเอ้ยบีบอะไรเยอะแยะวะ เดี๋ยวขยับรถให้เขาก่อน กูรู้แล้ว รีวิวได้อรรถรสชิบหาย โอเค ใส่เบรกมือไว้ก่อนนะเดี๋ยวรถไหล โอเค มาดูกันต่อ บันไดจะมีไฟนะครับถ้าเปิดไฟนะผมตั้งเป็นตัว L นะนี่ถ้าเปิดไฟถ้าปิดไฟหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เรียบๆเลยข้างใน ก็เรียบๆแต่ถ้าดูมุมมองคนขับตรงนี้มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะตรงนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะอันนี้มันแค่แบบ เหมือนมันทับกันเฉยๆมั้ง อันนี้ข้างบนครับตรงนี้จะมีโต๊ะกิจกรรมนะครับผม ไฟบนนะไม่มีไฟเทคนะคันนี้ไม่มีไฟเทคในหลังคานะ จะประมาณนี้เลยครับสวยๆอย่างนี้เลย แล้วเปิดไฟจะเป็นแบบนี้ครับผมนี่เปิดไฟข้างบนจะมีนี่ครับเครดิตเจ้าของรถครับผม นี่ นี่เนาะนี่ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะมีไฟ เรนโบว์ตรงนี้ให้ดูแบบให้ดูมีไฟหน่อยให้ดูมีดีมีภูมิฐานมีสกุลนะครับผม เบาะก็ detail ดีใช้ได้เลยครับตัวนี้ก็จะเป็นจอนะ ตัวนี้จะเป็นเบสแล้วก็เป๊ปซี่สวยๆเลยมีลายตลอดทั้งคันนะครับผมตัวนี้จะเป็นโซฟานี้เรืองแสงนะครับเห็นไหมตอนปิดจะเป็นสีเหลืองตอนนี้เป็นอย่างนี้ครับผม นี่ครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ถ้าเปิดไฟวงกลมตอนนี้เป็นสีขาวตอนปิดจะเป็นสีเหลืองอันนี้ผมไม่แน่ใจบั๊กหรืออะไรผมไม่แน่ใจจะเป็นถังน้ำแข็งนะไม่มีน้ำแข็งนะไม่มีน้ำแข็งนะ เจ้าของรถเหมือนเดิมมันก็จะเป็นคอนโซลล่างนะครับผม ที่นั่งล่างนะครับมีแอร์นี่มีแบรนด์มิซูบิชิเลยนะครับ electric นะครับ ตามนี้เลยเนาะของแต่งนี่ผมแต่งงานก็จะมีประมาณนี้เลยครับผม นี่ จะประมาณนี้เลย อันนี้ skin ฟรีเหมือนกันนะผมไม่ได้สั่งทำอันนี้ภายในห้องเครื่องครับผมห้องเครื่องจะมีนี่ครับสายพานตรงนี้ขยับนะครับจะเป็นขยับเหมือนแบบเหมือนตรงนี้ขยับมากกว่าสายพานไม่ได้ขยับนะครับมันแต่ว่ามองไกลๆมันเหมือนสายพานขยับนะดูดิ สายพานขยับนะโอเค ต่อมาตัวนี้จะเป็นพัดลมน่าจะเป็นระบายความร้อนมั้ง น่าจะประมาณนี้ครับผมรถสวยๆเลยนะครับผม สามารถซื้อได้กับ ช่างหมีเลยนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบาย